โอเค สวัสดีครับ มารีวิวอีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้เป็น iPhone สิบเอ็ด หกสิบสี่ กิกนะครับ สีเขียวนะ เครื่องศูนย์ไทยนะครับผม ศูนย์ไทยแท้เลย จอติดฟิล์มเรียบร้อย แบตเตอรี่อยู่ที่ แป๊บนึงนะครับ โอเค แบตเตอรี่อยู่ที่ เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวให้ดูรอบเครื่องนะ ตัวนี้อุปกรณ์มีให้ครบยกกล่องครับ แท้ยกกล่องเลย ดูรอบๆเครื่องก่อนนะ เครื่องสวยครับตัวนี้ iPhone สิบเอ็ด หกสิบสี่ กิกนะครับ เครื่องสวยมาก แบต เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เครื่องแท้นะ เครื่องไม่ได้แกะซ่อมอะไรนะครับ เครื่องใหม่ เครื่องมันปี หกสาม คือเป็นล็อต ล็อตใหม่ครับผม พูดง่ายๆนะ นี่นะครับ จอติดฟิล์มแล้วนะครับ สวยๆเลยตัวนี้ อุปกรณ์มีให้ครบยกกล่องครับ ยกเซตเลย หูฟังที่ชาร์จ สายชาร์จ โอเค คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ ราคาขายให้ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ ขอราคานี้ก่อนนะ เพราะว่าเครื่องสวยครับ ราคาต้นทุนมันสูงอยู่ เนี่ยนะครับ ดูกันง่ายๆ ช้าๆ เลนส์กล้องไม่ลอกนะ เนี่ยเห็นไหมใสๆเลยนะครับ ถ้าลอกจะเห็นชัดเลย อันนี้ไม่ลอก ผมเทสมาแล้ว ไม่ติดล็อกนะครับ